กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับ rov ในโหมด carano chess เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ท่านก็อยู่ในช่อง TomahawK Channel นะครับ อ่ะโอเค ก็ก่อนที่จะมี patch ใหม่มานะครับ ในส่วนของพวกเซต mage มาเนาะ วันนี้ก็ลองมาเล่นในพวกของคอมโบ mage ก่อนแล้วกันทีนี้ แต่ว่า mage ที่ผมจะนำมาเล่นวันนี้นะครับ น่าจะเป็นในส่วนของเป็นเซต element นำนะครับ แล้วก็จะมี mage ผสมในส่วนของ element นี่แหละ แต่ว่าจริงๆ ถ้าเราจะเล่นง่ายนะ มันต้องมีพวก carry ไง ผมก็เล็งเป็นในส่วนของพวกเทโอนาร์พวกคาเฟนี่อะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเราจะได้ตัวไหนนะ แต่ว่าที่เล็งๆไว้จะเป็น element สี่นะครับ แล้วก็เป็นเผ่าของ Sharpshooter ที่เข้ามาผสม อาจจะได้ในส่วนของบัฟ demon hunter ด้วยนะครับ เอาไว้กันเวทด้วยนะ จริงๆ โหมดไอ้ carano chess นี่มันมันเล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ อยู่ที่ว่าเราจะประยุกต์ยังไงนะ ในช่วงของต้นเกมนี้ส่วนมากเนี่ยผมจะเล่นแบบสูตรยอมไปก่อนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าบางทีนะฮีโร่เราแบบมันมันกดไม่ค่อยมาไง ผมก็เลยเล่นแบบอ่ะ safe safe ในสไตล์ของตัวเองแล้วกัน จริงๆนะเล่นได้หลายแบบนะ อยู่ที่ว่าท่านผู้ชมจะประยุกต์ยังไงนะครับ แต่ว่านี่ผมจะเลี้ยง stack ไว้ก่อน อย่างน้อยจริงๆนะผมขอฆ่าเขาได้หนึ่งตัวนะครับ เวลาเราเสียแต้มพลังงานฝั่งซ้ายแล้วค่าพลังชีวิตฝั่งซ้ายเราจะได้เสียไม่เยอะนะครับ แต่ถ้าฆ่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ อ่ารอบนี้น่าจะหยาบอยู่ครับ จริงๆ สูตรผมนี่ผมก็ไม่ได้สนับสนุนนะว่าให้ทำตามนะว่าแบบอ่าแพ้รัวๆอะไรแบบนี้ แต่จริงๆคือเทคนิคการเล่นแต่ละคนอาจจะมีประยุกต์เปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะ ก็คือช่วงที่ผมทำคลิปมาใหม่ๆช่วงแรกนะคือผมไม่ซื้อฮีโร่เลยไง ผมก็โดนคนด่าว่าเล่นแบบนี้มันไม่ถูกอ่ะจริงๆ แต่พอเล่นไปเรื่อยๆปั๊บคนเริ่มจับทางมันก็มันก็ไปไม่เป็นอะไรจริงๆนั่นแหละครับ ทีนี้นี่ก็อาจจะต้องมีการประยุกต์นิดหน่อยนะเนี่ยรอบนี้ก็ยังไม่ถึงสามสิบนะครับ อ่ะโอเค ก็ยอมอีกแบบหนึ่งนะครับ ยอมอีกรอบหนึ่ง จริงๆ อยู่ที่การแก้เกมระหว่างเกมมากกว่านะ ว่าเราจะทำยังไงนะครับ ว่าเราจะลงฮีโร่อย่างไรนะ รอบนี้ก็คงแพ้ตามเคยนะครับ เพราะว่าเรายังยังไม่มีฮีโร่นะครับ ในส่วนของนี่แหละ turn ที่สี่เป็นต้นไปนี่คือจัดเต็มเลยนะครับ เราจะมีเงินแล้วล่ะ เริ่มเริ่มมีเงินแล้ว เพราะว่าผมจะเน้นในส่วนของการเร่ง speed ของเงินขึ้นที่สามสิบนะ เพื่อผมจะมีเงินอัพฐานนั่นเองนะครับ จริงๆ ถ้าช่วงต้นเกมนี้เราได้คาเฟนี่เร็วเท่าไหร่ แล้วก็มีของให้มันช่วยมันนี่ไปได้เร็วมากเลยนะครับ เพราะว่าคาเฟนี่นี้มันเป็นช่วงมันเป็นตัวแบกช่วงต้นเกมนะครับ เทโอนัสยังยังแบกไม่เท่านะ เพราะว่าเทลยิงได้ทีละตัวครับ แต่คาแต่คาเฟนี่มันยิงได้หลายๆตัวพร้อมกันนั่นเองนะครับ อ่ารอบนี้ชักหน้ามานะ ผมหยิบชาร์ปหน้ามาก่อนนะครับ เหลือสามเหรียญ สามเหรียญ สามเหรียญ คุ้มไหม อ่ะ หยิบลงมาก่อนแล้วกัน อย่างน้อยพยายามให้มีฮีโร่เยอะที่สุดนะครับ เผื่อเวลาแบบเรา สู้จริงเราจะได้แบบเสียเลือดน้อยๆ อย่างน้อยฆ่าเขาได้สักตัวสองตัวนะครับ แต่ไวโอเลตนี่ผมไม่ค่อยชอบอย่างหนึ่งนี่ บางทีมันกิ้งเข้าไปหาศัตรูนะ กิ้งเข้าไปหาเขาก็กลายเป็นตายฟรีอะไรแบบนี้ แต่บางทีมันก็อาจจะกิ้งนี้แหละ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับ โอ้ตีไม่เข้า โอ้นิดเดียว เอาไม่เป็นไรครับ เสียแต้มหนึ่งนะ อ่า เสีย เสียตัวหนึ่ง ตอนนี้แพ้ สามรอบแล้วนะครับ อืม รอบนี้ก็ยังไม่มานะครับ บางทีเล่นน่ะแบบต้องใจเย็นๆหน่อยนะ เพราะว่า แต่ถ้ามาเล่นแบบ อ่า มาเอาลงแบบนี้บางทีมันต้อง มันต้องกดดูแบบนี้ด้วยไง แต่ท่านผู้ชมก็บอกว่าเอาบังหน้าจอทำไมอะไรแบบนี้ มันก็เลยทำให้แบบ การตัดสินใจผมมันช้าลงนิดนึงนะ แต่มันก็ไม่เป็นไรครับ ก็ยอมแล้วกัน เพราะว่าบางทีพูดไปด้วย ใส่ของไปด้วย ใส่อะไรไปด้วย บางทีผมผมอาจจะหลงนะ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่บางทีแบบทำอะไรแบบขัดๆนิดนึง หรืออาจจะขัดมากเลยแหละ ย้อน โอเค ในช่วงของต้นเกมนี้ผมเอายอนมาแบกก่อนนะครับ เอายอนสองตัวเลยก็ได้ หรือล่อสามเหรียญ โอ้ไม่ถึง สวยแล้วครับ คำนวณผิดนะครับ เงินต่ำกว่าสามสิบ แต่ถ้าเราชนะอาจจะได้นะ แต่ถ้าเราแพ้ก็จบอยู่ดี อืม ไอเทมไม่มาด้วยนะครับ หา ใส่ลงไปก่อนนะครับ โอเมนไม่ได้อยู่ในเซตนี้นะครับ แต่ว่าผมเอาลงมาแทงไว้ก่อน เนี่ยครับ อย่างน้อยขอให้เราชนะในช่วงของแรกๆนะ อาจจะมีพลิกชนะบ้างนะครับ จะได้แบบเสีย แต้มจะได้ไม่ลดเยอะจนเกินไปนะครับ ย้อนเอาไว้ที่สองดาวพอนะครับ ไปหาตัวอื่นดีกว่านะครับ อืม รอบนี้ก็ยังไม่มานะตัว ผมขอเร่ง speed ในส่วนของฐานขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ เซต element ยังไม่มาเลยครับตอนนี้ หรือผมลืมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ นี่นะครับ เราจะลงเป็น element สี่นะครับ ตามนี้เลย จะให้ในส่วนของ mage อย่างอาเซนกานะครับ เป็นตัวที่ทำ damage จากระยะไกลนะครับ แล้วก็ ถ้าได้คาเฟนี่อีกตัวหนึ่งมาก็จะเป็นแบบกวาดเลยแหละ กวาดเป็นวงกว้างนะครับ ช่วยกัน ข้อดีของแอสเซนกานะครับ ก็คือมันเป็นเป็น mage ที่แบบสามารถ slow คู่ต่อสู้ได้ด้วยนะครับ นี่แหละนี่เห็นปะ อ่ารอบนี้ก็แพ้ไปอีกตามเคย มันต้องค่อยๆแก้เกมในช่วงของกลางเกมนะ เพราะว่าต้นเกมผมก็พลาดไปแล้วแหละ อ่ารอบนี้มีซิลมานะครับ เราต้องหยิบซิลลง จะได้ในส่วนของเลือดมาชดเชยนะครับ element ไม่มี ถ้ากดสามรอบ อัพเลเวลได้แต่ไม่มีเงินซื้อ น่าจะย้อนเข้าด้านในนะครับ ผมลืมนะครับ อ่าโอเค อย่างน้อยชักหน้าปล่อย skill ทันเวลานะครับ ก็เลยแบบได้ลด ได้รับความเสียหายเบาลงนะครับ เนี่ย อย่างน้อยก็ ขอให้มีชนะสลับบ้างนะครับ เราจะได้แบบพอยืน fight ไหวนะ อ่ะได้ buff Demon Hunter มาก่อนนะครับตอนนี้ ตอนนี้หาไอเทมพลังงานนะครับ ตอนนี้ให้ชาร์กหน้านะ ได้ปล่อย skill บ่อยๆนะครับ มี assassin ตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าผมคิดอยู่ว่าผมจะขายตัวนี้ดีไหม แต่ว่ามันมันก็ยังทำ damage ได้อยู่นะครับ ในส่วนของฮายาเตะนะ ก็เอาเป็นมาเอาตัวมากันแวนไอ้กันยอนไว้เฉยๆนะครับ แบบไม่ให้เขาเขาเข้ามาล้วงยอนเรานะครับ เนี่ยอย่างน้อยถ้าชาร์กหน้าปล่อย skill ได้บ่อยๆนะครับ มันทำให้ทีมแบบยืนได้นะครับ ก็สวนกลับไปได้นะครับตอนนี้ อ่า อย่างน้อยผมดึงขาคนที่อยู่บนๆลงมาก่อนนะครับ ตัวนี้แล้วกัน นี่ไง อาเซนก้ามาแล้วครับตอนนี้ หาตัวลงไปก่อนนะครับ ช่วงนี้ผมยังไม่มี ยังหาตัวไม่ได้นะครับ สำหรับเซตนี้ถามว่าสู้ assassin ไหวไหม ต้องจับยืนดีๆนะครับ จับตัวยืนดีๆนะ เพราะว่าอย่างน้อยเรามีชาร์กหน้าที่คอยปล่อย skill ช่วยนะครับ มันก็จะลด damage ลงไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อ่า คาเฟนี่เรามาละ
Let me show you what I can do.
นี่โวขาดมา อ่ะ ผมหยิบมาตัดตัวก่อนแล้วกัน หรือจะเป็นโวขาดเป็นบัฟ demon อีกตัวหนึ่งดี ผมคิดดูก่อนนะครับ หยิบโวขาดมาไว้ก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นตัว ตัวแท้งชั้นดีในช่วงของ late game นะครับ ตอนนี้ผมต้องการลัมเบอร์นะครับ เพราะว่าผมจะเอา buff ของ element นะครับ จะทำให้ท่านพันธมิตรทั้งหมดได้เลือด ห้าพัน นะครับ ยังไงลัม ลัมเบอร์มาละ ลัมเบอร์มา ลงแทนใครดีล่ะ อาจจะเอายอนออกเลยก็ได้นะครับ ยอนแบกช่วงต้นเกมพอไหวนะ แต่ว่าตอนนี้ตัวเรามันเริ่มตันแล้วไง เราจำเป็นต้องหาตัวมาทดแทนนะครับ เนี่ย เห็นปะ ถ้าเขามีเซต mage แบบนี้นี่ บัฟ demon hunter เหมาะมากๆเลยครับ ตอนนี้ผมกันได้แค่ห้าร้อยนะ ทั้ง ทั้งทีมมา แต่ถ้าเราได้ลิกเตอร์อีกตัวหนึ่งมานี่แจ่มเลย อ่ะ ยอนผมขายทิ้งเลยนะ อีกนิด อีกนิดก็ไม่มี อ่า กรณีแบบนี้เอาโวขาดลงมายืนแทงไว้ก่อนนะครับ อืม อีกตัวหนึ่งเอาตัวไหนดี หรือว่าเราจะเอาเป็น carry ดีครับ แต่ผม แต่เมื่อ แต่เมื่อสักครู่นี้ผมขายยอนทิ้งไปแล้วนะ หรือจะเอาเป็นโวขาดก็ได้นะ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าจะยืนไหวไหม จริงๆเอาเป็นโวขาดก็ได้นะครับ มันก็ ครบ combo set อยู่ เพราะว่าเราได้ buff berserker มาด้วยนะครับ แต่ว่า อีกตัวหนึ่งจะเป็นส่วนของริกเตอร์นะครับ กันเวทนะครับ ตอนเลเวลเก้านะครับ เพราะว่า อ่านี่ ถ้ามี assassin แบบนี้ครับ เราต้อง เราต้องเอาโวขาดมากันนะครับ ผมมีรถแล้ว เลือกไอเทมผิดซะงั้น อ่า อ่า มีเทลมาด้วย อ่ะ หยิบเทลมาก่อนแล้วกันเนาะ ดูก่อนนะว่าถ้าเอาเทลลงเราจะได้ buff damage นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้บัฟ อ่า ยังไม่ได้ไอเทมที่บวกมานาเลยนะครับ ตอนนี้ จะได้มามีชิ้นเดียวนะครับ มันก็ใช้ได้แค่ทีเดียวนะครับ ที่บัฟคาเฟนี่นะ ถ้าได้ตัดเลือดมาอีกชิ้นหนึ่งนี้น่าจะแจ่มเลยนะครับ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้เลยนะ ตอนนี้ผมเอามากันไว้นะ ถ้า assassin เขาเขาเกิดใช้โบขาด แต่ถ้า assassin เขาไม่เกิด เราเอาเทวนาถลงแทนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะ ช่วงที่เราแบบอยู่หัวตารางแบบนี้นี่แนะนำว่าให้อัพ ในส่วนของเลเวลฐานขึ้นเลยนะครับ เพราะว่า เราไปหยุดที่เลเวลเก้าแล้วเราหาฮีโร่ทีเดียวนะครับ ตอนนี้แวนสองดาวแล้ว แวนมีโอกาสทำสามดาวได้นะครับ อ่ะ ซื้อกักไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าตัวเต็มเราค่อยขายทิ้งนะ ตอนนี้เรามีโอกาสทำชาร์กหน้าสามดาวนะครับตอนนี้ ชาร์กหน้าเหลือสิบเอ็ดตัวนะครับ ยังมีโอกาสได้นะ เราต้องการอีกแค่สองตัวนะครับ เนี่ยอย่างน้อยขอให้มันใช้ skill ทีหนึ่งนะครับ ก็โอเคเลยนะครับ อ่ะเห็นปะรู้สึกว่า โวขาดเป็นประโยชน์อยู่นะ ยืนแทงได้ ยืนได้นานพอสมควรนะ แต่ว่า damage หายนะครับ โอเค คาเฟนี่สองดาวแล้วครับตอนนี้ ไม่มี
I will see my destiny to the end.
ผมลองสลับในส่วนของเทลลงมาดูนะครับ เนี่ยดูซิว่าถ้าเจอ assassin แบบนี้เราจะยืนไหวไหม ถ้ายืนไม่ไหวจำเป็นต้องหยิบมาคืนนะครับ แต่ถ้ายืนไหวก็ใช้เทลเลยนะ โหตีไม่เข้าครับ นะ อาจจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมต้องดึงโบขาดกลับมาก่อนนะครับ อันนี้คือคือไม่ไหวละ ดูสิ แอดจะค่อยๆไต่ขึ้นมานะครับ อย่างน้อยขอให้โบขาดได้ใช้ skill ทีนึงนะ มันยื้อได้อีกนิดหน่อยครับ โอ้โหโดนตึงด้วย ตึงถูก ตึงถูกตัวด้วยนะครับลิเลน่าเขา ตึงใส่คาเฟนี่เราด้วยนะ เสียจังหวะเลยนะครับ จังหวะนี้ อาจจะเตะสามดาวด้วยสิ นี่สิปัญหานะครับตอนนี้ โอ้โห ไหวไหม โอเค ไหวนะครับ ดีอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสักครู่นี้ในส่วนของอาเซนกาปล่อย skill shot สุดท้ายออกไปนะครับ ก็เลยตัดกำลังศัตรูไปได้นะครับ ต้องการชักหน้าอีกหนึ่งตัวนะ ผมเหลือสองเหรียญพอดีผมก็จะลองสุ่มดูนะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ก็หยุดไว้ก่อนนะครับ เอ่อ รอบนี้ถ้าได้ไอเทมตัดเลือดนี่จะแจ่มเลยนะ เอาให้คาเฟนี่นะครับ ตัวทำ damage เราจะมาจากสองตัวหลักๆนะ ก็จะเป็นส่วนของอาเซนกาแล้วก็คาเฟนี่นะครับ สองตัวนี้ ทำ damage เป็นเวทมนต์นะครับ ก็ส่วนมากผมจะพยายามวางวางกระจายสองฝั่งนะครับ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งกันไว้นะครับ โบขาดมา เอ่อ เอาตัวนี้แล้วกัน ลองดูก่อนนะครับ ก็คือเราจัดตำแหน่งมาไปก่อนนะครับ ช่วงแรก ถ้ามันไม่ work เราค่อยสลับเปลี่ยนได้นะ อ่ะ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องพยายามวางโบขาดนี้ในส่วนของ อะไรนะ ไอ้บันดัมเขานะ ไม่งั้นโดนฝังนี่คือจบเลยนะครับ โอ้โห เซตนี้มันต้องวัดกับเซตบีดเมนนิดนึงนะ เพราะว่าถ้าบีดเมนเข้ามาครบก่อน มาครบก่อนเราเนี่ยเราจะยากนะครับ เราก็ต้องหาจังหวะดีๆแหละ อ่ะโอเค ไอเทมมาสวยแล้วครับ โอเคครับ จังหวะนี้สวยนะ อาจจะประมาณนี้แหละ อาจจะลงล็อกที่โวขาดนะครับ เพราะว่าตัวมาก่อน
I will see my destiny to the end.
ตอนนี้เดี๋ยวผมหาลิกเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่านี่ไงส่วนมาก นี่มีเวทมนต์มาเพียบเลย เห็นปะ คนแรกก็มีเวทมนต์จากคลิกซี่นะครับ คนที่สองก็เป็นเผ่าเวทมนต์ ผมว่าจะจำเป็นต้องใช้โวขาดแล้วแหละ เพราะว่านี่ครับมี assassin อยู่อีกเผ่าหนึ่งนะ ต้องเอามากันไว้นะครับ ไม่งั้นยืนไม่ไหว เจอที่หนึ่งเลยรอบนี้ เอ่อ โอเค รอบนี้น่าจะสวยนะครับ ดึงขาที่หนึ่งลงมาได้นะครับ รอบนี้ อ่า ก็เป็นการยื้อชีวิตออกไปอีก ก็ทำให้มีสีสันมีสนุกสนุกขึ้นนะครับ รอบนี้ แต่ประเด็นคือถ้าผมต้องการชักหน้าอีกแค่ตัวเดียวนะครับ ให้ได้ชักหน้าตัวหนึ่งนี้ขึ้นสามดาวเลย เซนก้า นี่ไง ลิกเตอร์มาแล้ว อ่ะ โอเค ตอนนี้ได้บัฟ demon hunter มาแล้วครับ ก็คือกันเวทนะครับ เงินเหลือสามสิบพอดีนะครับ ตอนนี้เหลือเหลือกันอยู่แค่สามคนนะครับ โอ้โห เทลศาสตร์มาสวยมากเลย โดนผมเลยเนี่ย เนี่ยเห็นปะ อย่างน้อยเนี่ยครับ เขามีครับ มีเผ่านี้เป็นเผ่าเวทมนต์นะครับ ผมก็เลยชนะเขาได้นะ เพราะว่ามี demon hunter กันเวทให้ทั้งทีมนะครับ
I've been waiting for this.
โอเค ได้แล้ว อ่ะ กรณีของถ้ามันหลุดสามสิบลงมาแบบนี้ก็แนะนำว่าให้กดเลยนะครับ
I've been waiting for this.
อ่ะอย่างน้อยตอนนี้เรามีตัวตายตัวแทนอย่าง ชักหน้าอยู่ด้านหน้านะ ตอนนี้ไม่มีไอเทมที่แบบบวกมานาให้มันนะ หรือว่าผมจะโยกตัวนี้ไปดีนี่ครับ เน็กเลส ลูกตุ้ม โอเค นี่ครับมีเวทมนต์ที่หนึ่งเขาเป็นสายเวทมนต์นะ Demon Hunter น่าจะเหมาะนะครับ นี่ครับถ้าเผ่าไหนที่แบบเป็นเผ่าเวทมนต์มาเจอเราเนี่ยเราจะจัดการสบายนะครับ ตีไม่เข้านะครับ เห็นปะจะเห็นได้ว่าแบบขาดลอยมากๆเลยรอบนี้ อืมเอาชิ้นนี้แล้วกัน อ่านี่ก็คือสำหรับซับฟานะครับ เมื่อชักหน้าโดนโจมตีบ่อยๆ มันจะได้เร่งได้รับการเด้งมานานะครับ ทำให้ปล่อยพลังงานปล่อย skill ได้บ่อยๆนะครับ เออรอบสุดท้ายแล้วครับ ตอนนี้เราไม่จำเป็นต้องกักเงินแล้วนะ อืมหมด โอเคครับ รอบสุดท้ายนะ เรายังมีโอกาสแพ้ได้อีกหนึ่งรอบนะครับ แต่ถ้าเราชนะรอบนี้ก็คือจบเลยนะครับ แต่เราจะได้เปรียบเขาตรงเรากันเวทพันห้านั่นเองทั้งทีมนะครับ อันนี้ก็คือโอเคอ่ะก็ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับอันนี้เป็นคลิปแนะนำในส่วนของเผ่า element นำนะ ข้อดีของมันก็คือมันทำให้ทีมได้เลือดนะครับ ได้เลือดแล้วก็ได้ในส่วนของการรับ damage ที่เบาลงนะครับ แล้วผมก็เอาตัวพวก damage เวทเข้ามาเสริมไม่ว่าจะเป็นส่วนของคาเฟนี่นะครับแอสเซนกาแล้วก็ ผมใช้โบคาดในการมาช่วยแทง กรณีของเจอในส่วนของเผ่า assassin นะครับ เผ่านี้มันก็จะ combo นี้ก็จะสามารถกันได้ทั้งแอดนะครับ แล้วก็จัดการบีดเมนได้ด้วยแหละ ถ้าตำแหน่งที่ตำแหน่งยืนของเราอยู่ตำแหน่งที่ดีนะ เพราะว่ามันก็มีโอกาสในการพลิกกลับแหละว่าเราจะเล่นยังไงนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้ทำคลิปนะครับ อยากให้ทำคอมโบแบบไหน หรือว่ามีอะไรสงสัยสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือไม่ก็ไกด์บอกผมก็ได้ว่าคอมโบประมาณนี้โหดจะได้ลองนำเสนอให้ท่านให้ให้ท่านผู้ชมท่านอื่นได้ดูไปต่อนะ ก็ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ